สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะ เป็นเมนูจะเรียกว่าเป็นเมนูสิ้นเดือนก็ได้นะ เพราะว่าของที่เราใช้นี้ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะคะ ก็คือไม่มากไม่มายอ่ะ มีแค่ไม่กี่อย่างเองทุกคนที่ทำเนี่ยคือง่ายมาก
ตำมาม่าแหนม
อันแน่ถูกต้องแล้วนะคะ นั่นก็คือเมนูตำมาม่าแหนมนะคะ นี่เลยเราจะใช้แหนมเป็นความเปรี้ยวแล้วก็ ความกรุบกรุบกรอบกรอบของมาม่านั่นเองนะคะ
ใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้ออะไรก็ได้
ถูกต้องแล้วยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อที่เราใช้
ความความความไม่ได้สปอน
เอาก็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 
<laughs> หยอกหยอก
หยอกนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าใครชอบ ยี่ห้ออะไรก็คือตามนั้นเลยนะคะ
เอามาอะแดปเอา
ใช่แล้วนะคะ ก็วัตถุดิบนะคะ ก็เห็นกันไปแล้วนะคะ นั่นก็คือมาม่านะคะ เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะมีแหนมนะคะ แหนมแท่งหรือใครจะใช้เป็นแหนมตุ้มอะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลย แล้วก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะคะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วก็พริก แดงจินดานะคะ เดี๋ยวเราจะซอยพอเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าพริกขี้หนูสวนนี้ก็เผ็ดอยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาคลิปนี้นี่คือแบบง่ายจริงๆนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ารสชาติแล้วก็ เออเขาเรียกอะไรนะ มันมันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกมา เริ่ม เอาแหนมไปตำกันก่อนเลยจ้ะ มา มาดูวิธีวิธีทำกันจ้า มาค่ะ คุณเคยไหม เคยกินไหม
ไม่เคย ไม่เคย
เคยกินแหนมไหม
แหนมมาเคยกิน
ปกติเราจะใช้แหนมในเป็นเมนูกับแกล้มซะส่วนใหญ่ใช่ไหมที่มันเป็น
วันนี้อาจจะเป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ถ้าเสร็จแล้ว
ใช่ไหมอาจจะมีส่วนนะคะ มา
ใช่
มาดูใกล้ๆเลย นี่เดี๋ยวเราพี่เจี๊ยบจะตำข้างล่างนะคะ เพราะว่าบนโต๊ะมัน เขาเรียกอะไรนะโต๊ะมันไม่แข็งแรงพอนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่นี่เลยแหนมนะคะ มาค่ะตำนี่เลยแหนมนะจ๊ะเราก็แกะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะอุ้ยแล้วก็เอาอุ้ยเกือบเกือบได้กินทั้งเหล็กเลยอะ <laughs> แล้วก็เอาเหล็กเอาพลาสติกออกนะคะ
อันเดียวก่อนไหมอ่ะ
อันเดียวเหรอ สองอันเลยทีเดียวเลยจ้า
โอ้เหมือนแหนมยังไม่เป็นเลย
อุ้ยมันเป็นแล้วน่ะมันเปรี้ยวๆเค็มๆนะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงเลยอ่ะ นี่เราก็จะใส่ เดี๋ยวเราตำไปก่อนพอแบบให้มันแหลกๆนะทุกคนนี่เราก็ตำไปเลยจ้า พอแหลกๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มาม่านะคะ เส้นมาม่าของเรา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ
แค่นี้เหรอ
ใช่
มันจะง่ายเกินไปแล้วนะ
ทุกวันนี้คลิปเราไม่มียากเลยนะทุกคน
<laughs>
ใช่ไหมใครๆเห็นก็คือเอาไปมิกไปทำได้เลยอ่ะนี่เรา
อ๋อคือเป็นกับแก้มก็ได้เป็นอะไรก็ได้
ใช่ นี่แล้วไปเขาว่าน่าจะแบบกินเปล่าๆกินเล่นก็น่าจะได้นะเราก็ใส่มาม่าลงไป
อืม
มาม่าเดี๋ยวเราจะใส่สักสองห่อนะทุกคน บะหมี่อ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่า สองห่อ เพิ่มความกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ
ไม่มีอย่างอื่นแล้วไม่มีกระเทียมไม่มีพริกไม่มีซอส
ไม่มีแหน่มันมีส่วนผสมของกระเทียมอยู่แล้ว ก็คือเขาหมักด้วยกระเทียมไงคุณ
อืม
นี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เก็บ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  เดี๋ยวมันปลิว เดี๋ยวมันปลิว อ่า นี่ แล้วก็ตำ นี่นี่
ตอนสมัยเด็กๆอ่ะเขาชอบกินมากเลยนะไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย
เคยไหม มาม่า เอ้ย ใช่ ที่มันเป็น
มันมีหลายยี่ห้อมาก
ช้าง เขาชอบกินช้างน้อย คุณชอบกินอะไร
ใช่ ก็ช้างน้อย
ช้างน้อยเหมือนกันใช่ไหม
สมัยก่อนช้างน้อยจะมีรสเดียวที่เป็นสีเหลืองอ่ะ
อ่ะฮะ
เขาเพิ่งจะมาทำสีส้มสีฟ้าตอนหลังๆเนี่ย
สีฟ้า วิแต่มันกินอร่อยนะ ใส่ผงมันมันรสชาติเขาเรียกว่ามันไม่เผ็ดมากอ่ะเด็กๆกินได้
นะของเด็กชอบ
ถูกต้อง
กินตั้งแต่สองซองบาท
ถูกต้อง กินตั้งแต่ซองละห้าสิบตังค์
อืมนั่นแหละ
นั่นแหละเฮ้ย
แล้วก็มาซองละบาท
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะมาม่าไอ้
ก็ยังมีอยู่นะช้างน้อยมีขายอุ้ยมันเหมือนเหมือนไอ้นี่เหมือนเส้นบะหมี่น้อยไป
ช้างช้างน้อยอ่ะ คุณเคยกินอันนี้ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเติม
เส้นบะหมี่น้อย
อืม
อย่าเพิ่งแอบชิมสิเดี๋ยวชิมพร้อมกัน
ไม่มันติดมือมาไง <laughs> มันติดมือ นี่ เดี๋ยวเราเพิ่มนะคะ เพราะว่าแหนมเราเยอะ
แล้วสมัยเด็กๆอ่ะสมัยก่อนอ่ะแม่ทำงานอยู่บริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จสำเร็จรูปใช่ป่ะเวลาเขาไปหาทีเขาจะซื้อยกลังมาเลย
อ่ะฮะ อ๋อ
อ่าแบบโอ้โห กินกินได้ทั้งวันอ่ะทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ก่อนนอน
ใช่ ทุกวันนี้เราก็กินนะ มาม่าแบบใส่โรยผงมาม่าลงไปเลยอ่ะ โดยที่ไม่ต้องแบบไปปรุงไปต้มไปลวกอ่ะ อุ๊ย คุณ
อร่อยจัด
อร่อยมาก
มันหนึบ นี่ถ้าเกิดเราเอาไปทอดเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรเนี่ย
ก็มาม่าแหนมทอดแหละ
อืม
อุ้ย มันเริ่มแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบอ่า ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแบบแหลกมากนะทุกคน เสร็จแล้ว เราก็จะใส่นี่เลย ผงมาม่า ใส่ผงมาม่าลงไปนะจ๊ะ
ผงปรุงรสของเขา
ถูกต้อง ผงปรุงรสนะคะ เราจะไม่ใส่ ตัวน้ำพริกเผานะ
แล้วทำไมบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยแบรนด์อื่นก็เรียกมาม่าแบรนด์มาม่าก็เรียกมาม่า
อะไรจ๊ะ เออ ใช่ใช่
เพราะมันเป็นความติดปาก
ถูก
จริงๆแล้ว
มันเรียกมัน มันเรียกง่ายด้วยแหละ
เราเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันก็จะยากไป
ใช่ มันยาว
ทั้งๆที่ไวๆก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทำไมเราเรี่ยกมาม่า
ใช มัน มันเหมือนกับแบบ มันติดอ่ะ เพราะว่าเหมือนกับตัวมาม่า แบรนด์มาม่ามันออกมาก่อนอ่ะ ก่อนจะมีอันอื่นหรือเปล่า เราไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันง่ายไง มาม่า เฮ้ย ฝากซื้อมาม่าหน่อยสิ ใช่ไหม แบบเนี้ยมันจะเรียกง่ายไง
เออคนที่คิดแบรนด์นี่เขาฉลาดนะ
นี่ ใช
เขาเอาคำพูดง่ายๆอาม่าอะไรเงี้ย
่ ต้อง เออ ประมาณนั้น นี่ อุ้ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่พริกลงไปนะคะ เนี่ย อุ้ยแต่
กินได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ใช่ แต่กลิ่นแหนมมาออกมากเลย เราจะใส่ตัว ลูกโดดลงไปนะคะ
โอ้โห
นิดนึง แล้วก็อาจจะซอยพริกเพิ่มสีสันเล็กน้อย พอ เพราะว่ากลัวเผ็ด หลายๆ อี พี ที่เราทำกับข้าว <laughs> ทำกับแกล้มอ่ะ น้องๆบอกว่าเผ็ด เราก็จะแบบลดลดลงนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความเผ็ดก็เดี๋ยวอาจจะให้กินเป็นลูกโดดแทนนะคะ เพิ่มความเผ็ด อืม นุ้ยแต่ว่าไปน้ำลายไหลนะคุณ
ความหอมของพริกมันตัดจากแหนม
ใช่ น้ำลายไหลเลยอ่ะ ดูดิ
อืม
แล้วก็หนึบมาก ขอบอก
เขาตำขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่จริงเขาก็แค่แบบกรุบกรุบกรอบๆอ่ะคลุกๆอ่ะตำแค่พอแหลกๆอ่ะ
คลุกๆเออแต่อันนี้คุณตำแบบเหมือน
เหมือนตำส้มตำแล้ว
เหมือนจะเป็นปลาทอดมันแล้วอ่ะ
เฮ้ย หรือว่าเราเอาเป็นทอดทอดก้อนไหม นี่ มา จะเสิร์ฟ จะตักเราจะตักลงจานแล้วนะ
มันจะไวเกินไปโอ้โหเป็นปึกขนาดนี้เลยเหรอ
นี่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  เฮ้ย มันเป็น มันหนึบหนึบอ่ะ
เป็นก้อนๆ
ใช่
หน้าตา
นี่หน้าตา
ซอยพริกโรยขึ้นหน่อยไหมมันดูจืดชืดมากเลย
ได้ เดี๋ยวเราจะซอยเพิ่มนะคะ เราก็กลัวมันเผ็ด คุณ เราวันนี้คุณพ่อมาเร็วใช่ไหม เราก็จะให้คุณพ่อชิมก่อน คุณพ่อคะ
เมนูแปลกๆพ่อผมเห็นใจเลย
แล้วหัวเราะกันเลยอ่ะ
อีพี เนี้ย
พ่ออาจจะไม่ชอบ แต่เราอาจจะมัดมือพ่อให้พ่อชิมให้เรา
เรามันไม่ชอบ
ใช่ พ่อลองชิมอ่ะ
พ่อสังเกตมาหลายครั้งแล้ว
เมนูอร่อยอร่อยก็ไม่กิน
ไอเมนูเออ
ใช่ใช่
ไอเมนูที่ที่ประเภทแบบว่าคนแม่งรุมกันเนี่ยก็ไม่ค่อยถึงมือพ่อ
ไม่ได้กิน
เออ
เลยนะ
พ่อไม่ทันไง พ่อมาช้า แล้ววันนี้พ่ออยู่เร็วไงพ่อได้กินคนแรก
เมนูนี้ เจอเมนูนี้เข้าไป
เจี๊ยบทำได้เมื่อไหร่เนี่ย
วันนี้แหละ
<laughs> เดี๋ยวก็จะหมักไว้นานเลยอะ
เห็นแล้วสงสารเลยเมนูนี้
เออ เพราะเรากิน
อืม
อี พี อี พี ถัดไปนะ
หืม
เมนูอร่อยอร่อย
นี่นะ
อันนี้ อัน อันนี้ไม่
เออเออก็โอเคโอเค
โอเคแต่ถ้า
สำหรับพ่อถือว่าอร่อย
อร่อยไหม
ฮะ
เพราะว่า
เอารสชาติแบบอันนี้นะ
ได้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 อืม
อ่า เพราะมันได้ความเปรี้ยวจากแหนมอะเนาะ
ก็หมายความว่าเออมันมีมาม่ากับไปหมักกับแหนม
อ่ะฮะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเรียกของหมัก
อ๋
อ่ะก็อร่อย
ใช่ใช่ใช่
อืม
อดันชอบอีก
อือฮะ
แต่ถ้าถามมาซื้อกินกูไม่ซื้อ
ไม่ <laughs> แต่ให้กินให้กินเล่นอ่ะ
<laughs> เมนูไม่ซื้อ ทำขายได้ป่ะ
แบบก็อาจจะกินได้
อ้าวเดี๋ยวโอเค
พ่อ ทำขายได้ไหม
เออ
โอ้ยคิดถึงจะทำขายเลยเหรอ
เอ้าไม่เพื่อเพื่อเป็นเมนูไง
นะ
ให้อากูขายเพิ่มไง
เพราะว่าเพราะว่า
ดูพ่อเลยนะดูว่า เพราะว่าอะไร
ก่อนลงทุนเกิดว่า
พ่อพ่อ
มันอร่อยขนาดจะลงทุนต้องเก็บไว้ก่อนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่คุณลองชิมไหมมา
ชิมดิอยากรู้เหมือนกัน
อ่ะคุณลองชิม
จริงอย่างที่พ่อว่าเหรอวะว่ามันอร่อยจริงตากูง่วงมากเลย
ดิ ลอง <laughs> ลองชิมดูก่อนเป็นไงอย่าทำนะอย่างนั้นเป็นไงแต่เขาว่าถ้าเป็นแหนมสดอ่ะก็อาจจะโอเคอยู่นะ
เฮ้ย
<laughs> ใหญ่
ไม่ชอบ
คุณไม่ชอบใช่ไหม
มันรู้สึก
ความรู้สึกมันเป็นยังไง
เปรี้ยวหยุ่ยๆแย่ๆไม่เอาไม่ชอบรสชาตินี้
อ๋อไม่ชอบไม่ชอบไปงั้นเดี๋ยวไปหานิ้ง ดื่มน้ำดื่มน้ำเข้าไป หลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะคะสำหรับเมนูนี้แต่พี่จะว่าถ้าเกิดเป็นแหนมแหนมที่แบบแหนมสดอ่ะก็อาจจะโอเคอยู่นะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
รสชาติกับ signature มัน
มันมันมันแปลกๆใช่ไหม
แปลกๆอืมอืม
อ่ะนี่
และยิม
อีหนูชิมดิ
คนชอบกินยำอ่ะ ชอบกินส้มตำอ่ะ
อืม
อือหือ
มัน
มันแย่เกินไป
มัน
หรือยังไง
เดี๋ยวนิดนึงก่อนนะ
อ่ะฮะ เป็นไง มันเปรี้ยวมัน
เหมือนของบูด
เอ
<laughs> เพราะว่า
อ
<laughs> มันเหมือนของบูดอ่ะ
มัน มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวไปเลยไง
ใช่ปะ
ใช่เหมือนเหมือนแกงบูดหลายๆวันอ่ะ
อืม อืมเหมือน
เพราะมันแยกชั้นกันน่ะ
ใช่
มันไม่ได้แบบว่าเหมือนกับแบบมันรวมกันน่ะ
ใช่มันเหมือนของบูดจริงๆ
เอาว่า พลังชีวิตตกเลยอ่ะ
เหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
<laughs> แต่ว่าก็กินได้
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำทำเมนูแก้มือให้
กินไม่ได้
แล้วมันแล้วมันทำไมรู้ป่ะมันเป็นเมือกเมือกอ่ะ
เออ
มันเป็นเมือกเมือกแล้วแบบว่า
มันเป็นอะไรที่ขนลุกมากอ่ะ
ยืดยืดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบูดอ่ะ
อ๋อ มันเหมือนแบบ
เอาง่ายๆนะ
อ่ะฮะ
ถั่วนัตโตะอร่อยฝ่า
อืมจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยคุ
<laughs>
ณ ทุกคน เราแนะนำให้ไปซื้อแหนมที่มันเป็นแหนมแหนมตุ้ม
ไม่ต้องไปแนะนำใครเป็นรสชาตินี้อย่าไปแนะนำใครเลย
<laughs> อุ้ยตายแล้วเราอุตส่าห์ว่าเอ้ยมันน่าจะโอเค
เมนูแรกปะเนี่ย
อันนี้เป็นเมนูแรก
<laughs> เมนูแรกที่แบบว่า
เป็นเป็นเมนูแรกที่ไม่มีใครแบบหยีหมดเลยอ่ะ
ที่หนีอ่ะ ยังเดี๋ยวรอคนอื่นมาชิมต่อ แย่
เหมือนของบูด
เสาะท้องเลยอ่ะ
จริงสิ
จริง อยากใครอยากลองทำก็ลอง
แต่ให้ให้กินให้กินเรื่อยๆไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าไม่มีอะไรกินเงี้ยต้องกินอ่ะ
ก็กินได้
ไม่ได้
<laughs>
<laughs> แบบนี้ให้มันอยู่หรอ
ว่า
นี่ถ้าคุณไปแข่งแข่งกับหมูนะ
เออ
รับประกันได้
พี่หมู
ทำไม
ลูกค้าของไอ้หมูจะไม่มี
เพราะ
เพราะว่าคุณไปอยู่ใกล้เขาจะไม่เข้าไอ้หมูด้วย
อ๋อไม่กินด้วย
อ๋อไม่กินด้วย
ไม่กินด้วยทั้งคู่ไม่กินทั้งคู่ โอ้เวรแล้วแพ้
เฮ้ยเราพูดถึงว่าถ้าเกิด แปลกประหลาดนะ
แต่ไง
ใช่นะเมนูนี้
มันเหมือนอาหารพ่อมันเหมือนอาหารบูด นี่ถ้ามีฟองหน่อยนี่ใช่เลย
เมื่อ คุณ คุณยังว่าเหมือนอาหารบูดเหรอ
เออ
กูว่าบูด
ไม่ตอนแรกพ่อไม่กล้าพูด ใช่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 
ไม่ได้
พ่อพ่อพ่อบอกว่าเฮ้ยให้เกียรติมันหน่อยให้เกียรติมันหน่อย
คือ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่พูดถึงว่าแหนมเนี่ยมันทำได้อร่อยนะแต่เราก็
อ่า
อ่ะฮะ
สมควรจะต้องคิดด้วยนะว่าเราจะมารวมกับอะไร
ใช่ไม่ใช่มารวมกันอันนี้
อ๋อ
เออ แล้วเราเราต้องคิดด้วยว่าจะมารวมกับอะไรมารวมกับมาม่าแล้วมาม่ามันใหญ่ๆใช่ป่ะ
อ๋อ มันก็เลยแบบ
อืม
มันก็เลยกลายเป็น
มันก็เลยกลายเป็นแบบมัน
ใช่แล้วถ้าวางบนโต๊ะรับประกันได้ไม่มีใครกิน
ใช่ไหมพ่อก็คือ
เออ
ถ้าถ้าเอาไปทอดอะอาจจะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
เออใช่แบบข้าวยำอ่ะ
เออเฮ้ย
อืม
ไหนหมูอ่ะ
หรือว่าเราเราลองทอดไหมเฮ้ยแต่ไม่ต้องหรอก
เออเพราะว่าถ้าทอดอ่ะเพราะว่าจะอร่อยกว่านี้ว่ะ
เออ
เพราะว่าอย่างน้อยสุดอ่ะเนี่ยพอตักขึ้น
เฮ้ยงั้น
โอ้ใช่
เหมือนพวกเลย
มัน มันมีมันมีแบบเนอะเนอะไง
อ๋อ
เข้าใจไหม แล้วแล้วพอกินเข้าไปเหี้ยใช่เลย
อ๋อใช่เลย
อันเนี้ยเจี๊ยบบอกเมนูใหม่ก็โอเคเมนเมนูใหม่
ลอยเลย
ลอยเลยหลุดหลุดออกจากร่างเลยเฮ้ยคุณเราว่าเราแบ่งแบ่งทอดไหม
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
อ๋อไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับเขาตอนเนี้ยไม่ไหวจริง
เฮ้ยลองดูสิ ลองลองเสี่ยงไง
เฮ้ยคุณไปตั้งเตาให้เขาหน่อย
โอเค
ไปเดี๋ยวเราจะลองแบ่งทอดนะแล้วดูซิว่าใครจะชอบแบบไหนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้คือ เองเหม็งไปหมดแล้วคนสำหรับใครที่ชิมเพราะว่ามันเหมือนมันไม่เข้ากันอ่ะอันอีกอันนึงมันจะเป็นใหญ่ๆเป็นแหนมคือมันเหมาะสำหรับกินเขาเรียกอะไรนะกินสดใช่ไหมกินกับกับเขาเรียกอะไรกินกับพริกอะไรพวกเนี้ยแต่มันไม่เหมาะกับน่าจะกินกับมาม่า ตากล้องเราแบบ เจาะท้องแล้วอ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปลองทอดกันดูนะคะว่า จะรสชาติเป็นแบบไหนนะคะจะเยะอีกหรือเปล่าไปสรุปว่า เราลองมาเทสแบบทอดดูนะทุกคนนี่นี่นี่
อืม ทอดให้กรอบ
ให้กรอบ
เขาว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
อร่อย
ใช่ไหม
จริง
ต้องลองชิมเพราะว่าเมื่อกี้
เพราะว่ามันกรอบๆอ่ะ
เมื่อกี้อะคุณชิมแบบแบบสดไปแล้วใช่ไหมมันไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ไหว
ไว้ ไม่ไหวจริง อืม ไม่ไหวจริงนี่นี่เดี๋ยวลองชิมแบบกรอบดู
นี่ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเนี้ยหมูทอดแหนมอะเป็นไง
เฮ้ย อร่อย
อะไร
จริง
จริงอ่ะนี่นี่นี่คุณดูนี่
อืมดีกว่าอันแรกเยอะเลย
คุณดูนี่
อือหือ
ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะเพราะว่าให้มันแบบเขาเรียกว่า
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไหม้
ใช่ให้มันร่วนร่วน
โอเคทอดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกัน
จ้า มา
สูตรใหม่น้าออนบอกเหมือนปลาดุกฟูเลย
เฮ้ยแต่เหมือนอันนี้ก็เหมือนนะอะไรนะข้าวแหนมทอดอะ
เออ
อารมณ์แบบ มันน่าจะดีกว่า
ตีฟองข้าวเม่าอ่ะ
โอ้โห
ใช่ไหม
อันนี้แหละ
ใช่เหมือนปลาดุกฟู
น้าออนกล้าชิมเปล่า
ที่มันตีฟองข้าวเม่าอ่ะ
เสียงน้าออนจะกลับมาไหมถ้าน้าออนชิม
เฮ้ยไม่
มันคือมาม่าทอดเหรอ
ไม่กลับ ไม่กลับเพราะว่าของทอดไม่ดี
อ๋อโอเค
ไม่ดีต่อ
น้าออนป่วยอยู่ช่วงนี้
ต่อคอนะออย
งดของทอดไปก่อน
เฮ้ย รสชาติดีขึ้นเยอะเลย
อ้าวโถเราบอกแล้ว
ไป
อือหือ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าอ่าให้ชิมนิดนึงอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เราอยาก
เราต้องหยิกอ่ะเพราะว่ามันมันเกาะมันเกาะกันแน่นมาก
นิดเดียวให้กินนิดเดียวพอ
นี่ แต่พอเป็นแบบนี้น้ำลายสอเลยอ่ะ
<laughs> ของทอด
เป็นไงนะออน
เปรี้ยว
กลิ่นแหนมอร่อย กลิ่นแหนมมันออกนะ
กิน ใช่จ้ะคือแหนมแหนมมันอะอร่อยบัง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 
นี่ มึงโชคดีที่มึงได้กินสูตรนี้
เฮ้ย คนหยิบมา
คืออะไร
มันมีสูตร สูตรที่เขาดังใน TikTok
ที่ไม่ทอดกับทอดเหรอ
ใช่
ใช่ มันมีสูตรใน
คือ
TikTok
มันหลายแหละที่ชิมไปแล้วเมื่อกี้ข้างต้นน่ะคืออันเนี้ยคือไม่มีใครเอาเลย กับอันที่ไม่ทอดอ่ะแต่พอเป็นทอดอ่ะคือมันดีขึ้นเยอะเลย
ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
ใช่คุณลองชิม
อ่ะลองชิมก่อน
นิดเดียวพอ
เดี๋ยวมึงจะรู้สึกผิดกับแหนม
นิดเดียว
ทำไมอ่ะ
นิดเดียว นิดเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
เป็นรสชาติเป็นไง
เปรี้ยวเค็ม
อืม
อ่าฮะ
หน้าเบี้ยวเลยอ่ะ
มัน มันเหมือนมันมันแยกแยกส่วนกันเนาะ
<laughs>
ลองทอดดิ
มันเลยแบบ มันเลยแบบ
ตัด
แบบไม่โอเคอ่ะ
ทอดอะดีเลยอ่ะ
คุณต้องใช้มือแล้วแหละเพราะว่ามันเกาะ
แล้วมันติดอะไรอ่ะ
ติดแหนม
อ๋อแหนมมันละลายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แหนมมันรัดกันไงเพราะว่าเราเอาแหนมไปตำแล้วมันไม่ได้เป็นชิ้น
อ๋อต้องตำด้วยเหรอ
ใช่
นี่ถ้าถ้ามีกระเทียมหน่อยอร่อยเลย
อืมอืมดีกว่าเนอะ
ระหว่างอาเทียบระหว่างอันนั้นกับอันนี้จานนั้น
อันนี้ต้องดีกว่าเหรอ
งั้นนี่จานนั้นต้องดีกว่า
ไอ้เจาะไอ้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 กรอบนั่นน่ะอร่อย
อืม
ใช่
แดกยากชิบหายเลย
ทอดอะมันอร่อยกว่าอยู่แล้ว
เออแต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เอาถ้าอ่ะสมมติให้เลือกระหว่างสองจานนี้คุณเลือกอันไหน
แจ๊บ อืม อืมก็อันนี้ก็เลยเนี่ย
อ่า
อันนี้อันนี้อะไรนะ
อันนี้
ยำเนี่ย
เป็นตำแหนมมาม่าทอดเฮ้ยตำแหนมมาม่า
มาม่าคือมาม่าปกติเลย
ใช่แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไป
อืม
ของมาม่า
อันนี้รสมันแรงไปอ่ะ
อ๋อ
<laughs> มันเนื้อมันมันมีเมือกด้วยมันไม่มันไม่
อืม
มันแบบมันเหมือนมันแหนมมันออกอะเนาะ
อร่อยอ่ะ
อืม
คุณ
แหนม
ใช่
ดีมากเลยนะคุณได้
มันออกเยอะเกินไป
อืมเยอะกว่า
ชิมอันนี้
อันนี้อร่อยกว่า
นะ
อืม
เฮ้ย
โหนี่ เป็นเราเราก็เลือกอันนี้เนี่ย
เอาท่า อืม
มันกรอบอ่ะ
แดกยากกว่าหน่อยเดียวเอง
<laughs> เหมือนมันเหมือนอะไรวะ
<laughs> ถ้ามันไม่ติดเป็นตัวมันจะดี
เคยกินขนมมันมันสมัยก่อนปะ
หรือว่าเราต้องเอาไปโขลกไปตำ
อือหือ
ตำให้แหลก แต่ไม่ต้องหรอกแค่นี้ก็พอแล้วเป็นไง
อืม เฮ้ยอร่อยแต่อร่อย
อุ้ย อืม
อร่อยมันอร่อยกว่าแบบนี้
กรอบ
อืม
อืม
จริง
ไปไปละ
อร่อย
<laughs>
เบนมันชิมอันนี้
ไม่เหมือน
อืม
คุณดูถูกไปแล้วรอบแรกอาจจะไม่โอเค
รอบแรกเหมือนของบูด
รอบสองก็เหมือนของบูด
อันนี้เหมือนของเสีย
ลองชิม
เมื่อกี้ท้องเสียเลยนะกินไป
เฮ้ยจริงดิ
อย่าลืม
เราเล่น ดูน่ากินกว่าเมื่อกี้อยู่
เป็นไง
เหมือนปลาปลาส้ม
เอ
เอ
อ
อเหมือนปลาส้มทอด
นั่งมันพูดแต่ละอย่างอันนี้แต่อันนี้เหมือนปลาส้มทอดจริง
เออ แต่อันเนี้ยกินง่ายกินได้เรื่อยๆแต่พออันนู้นคือแบบเหมือนแบบคำเดียวพออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไป
โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูแปลกๆมานำเสนอนะคะสำหรับเมนูนี้ก็
เยี่ยมยอด
ดัดแปลงไปเป็นทอดนะคะจะรสชาติจะดีมากเลยสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบาย
สุดยอด
อือหือ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าบ๊ายบาย
อือหือ อือหือเหมือนปลาส้มจริงอ่ะนี่กินกับข้าวได้เลยเนี่ย
อืมจริง
อือหือ นี่ครับ เมนูนี้เหมือนอะไรครับ
เหมือน หมูส้มอ่ะหมูส้มคุณสำราญอ่ะหมูปลาร้าหมูอะไรสักอย่างของเขาอ่ะ
โหนี่ถ้ามีพริกแก้มแล้วก็มีกระเทียมแก้ม
แต่อันนี้มันไม่เหม็นเน่า
อ่าอันนี้มันกลิ่นปกติ
อันนั้นอันนั้นมันตุ
อ่า
อันนี้มันไม่ตุ
แต่รสชาติคล้ายกัน
แต่เปรี้ยวแบบขัดใจเลย
กินกับข้าวเหนียว
ได้อยู่
กระเทียมพริก
ต้องต้องฟันดีหน่อยนะ
อืม
ค่อนข้างกรอบไปทางนั้นแข็ง
กรอบกรอบนี่ อือหือ
อืม
อือหือ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว